สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราเครื่องยนต์ดีเซลมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ BM 520 ดีเซล E60 ปี 2009 ค่ะ คันนี้ใช้เงินออกรถ 50,000 บาทนะคะ ผ่อนสบายๆ เดือนละ 12,000 บาทเท่านั้นค่ะ ด้านในก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีสวยมากๆเลยนะคะ สีน้ำตาลนะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction นะคะ ปุ่มสตาร์ทนะคะ เกียร์ Tiptronic ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้านะคะ ลายไม้รอบคันนะคะ จอ COMAND นะคะ สวยหรูหรามากๆเลยค่ะ มีม่านด้านข้างอีกต่างหากนะคะ ขอฐานเงินเดือนนะคะรายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้คนเดียวนะคะอยู่ที่ 25,000 บาทขึ้นไปก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ มีแอร์ตอนหลังอีกต่างหากค่ะ หรูหรามากๆเลยนะคะ ลายไม้รอบคันเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ มีม่านไฟฟ้าหลังมีม่านด้านข้างอีกต่างหากนะคะ อีกอย่างหนึ่งเป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะคะ ดีเซลประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะ รถสวยหรูหราขับดีขับมันมากๆเลยค่ะ เบาะก็เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าอีกต่างหากนะคะ full option เลยนะคะ BM 520 ดีเซลเกียร์ออโต้ปี 2009 ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ